สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาข้ามสะพานกุมภวาปี ซึ่งกำลังก่อสร้าง ใหม่ปรับปรุงใหม่สร้างใหม่เพิ่มเข้ามานะคะ เส้นทางนี้สามารถสัญจรไปมาได้หลายจังหวัด นะคะสุดสะพานนี้เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นทางไปทะเลบัวแดงนะคะ เลยไปนี้เป็นทางลัดไปจังหวัดสกลนคร ไปอำเภอหนองหานไปสกลนคร นครพนมบึงกาฬได้นะคะย่นระยะทาง รถก็จะเยอะในช่วงเทศกาลนี้รถ เยอะมากนะคะ ตรงไปนี่ก็จะไป จังหวัด ไปอำเภอศรีธาตุสามหมอ ไป จังหวัด กาฬสินธุ์ มหาสารคาม มุกดาหารนครพนมไปได้ทั้งนั้นนะคะนี่ออก ขากลับ ขึ้นสะพานฮักกับหันหน้าไปทางตะวันตก นะคะ ก็จะผ่านสวนธรรมชาติ ตรงที่กำลังจะผ่านนี้ก็จะเป็นสะพานลอยของตัวอำเภอนะคะ ด้านล่างนี้รถสัญจรไปมาได้ นะคะ สร้างนานแล้ว ภูมิศาสตร์ก็จะเป็นสูงๆหน่อย เมืองกุมภวาปี ขึ้นจากแม่น้ำมานี่เป็นสูงๆนะคะ ผ่านสวนธรรมชาติหรือสวนลิง มีลิงนะคะ มีต้นไม้เยอะแต่ก่อนนี้ต้นไม้เยอะเป็นป่าเป็นดงเลย ลิงก็เยอะ ตอนนี้ก็ ลดน้อยถอยลงไปบ้าง มีโรงเรียนประจำอำเภออยู่ติดกันเลยนะคะ ถนนนี้ก็สามารถสัญจรไปได้ทุกจังหวัดเลยนะคะ ออกไปถ้าเลี้ยวขวา นะคะ เลี้ยวขวาตรงไปถ้าเลี้ยวขวาก็จะไป อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ไปหนองคาย ไปเมืองเลย ได้นะคะหนองบัวลำพูได้ นะคะ แม้กระทั่งจะไปทางภาคเหนือยังได้เลย ถ้าเลี้ยวซ้ายออกซ้ายถนนมิตรภาพนะคะ ก็จะไปกทม ไปขอนแก่นไปโคราชไป ได้ทุกจังหวัดเลยเป็น ถนนสายเอเชียนะคะ